สวัสดีค่ะกลับพบกับช่องม่อนจัดให้นะคะ สำหรับแนวทางนะคะ แนวทางรัฐบาลไทยนะคะ เราก็กลับมาที่วัดโปรยฝนนะคะ ที่คลองสิบเอ็ดนะคะ เราก็จะมาขอกับตะไคร่นะคะ อันนี้ม่อนได้จุดเลขธูปแล้วนะคะ เลขธูปที่ได้นะคะ ก็จะเป็นเจ็ดหกห้านะคะเพื่อนๆเจ็ดหกห้าเนาะสำหรับงวดที่แล้วนะคะสองตัวเข้านะคะเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่สนใจอยากร่วมทำบุญนะคะ กับทางวัดโปรยฝนนะคะ มันก็ทิ้งเลขบัญชีไว้นะคะ โดยตรงให้กับทางวัดเลยนะคะ โอนโดยตรงนะคะ เดี๋ยวเรามาเสี่ยงเซียมซีกันนะคะ ว่างวดนี้ตะไคร่จะให้เลขอะไรนะคะ อันนี้มันจับได้มาแล้วนะคะเพื่อนๆเนาะเรามาลุ้นกัน อันนี้เลขที่มันได้นะคะ ก็จะเป็นเจ็ดหนึ่งนะคะเจ็ดหนึ่งเนาะเดี๋ยวเรามาขอแม่ตะเคียนกันนะคะ ว่าแม่ตะเคียนที่วัดโปรยฝนนี้จะให้เลขอะไรนะคะเพื่อนๆสำหรับคนไหนนะคะ ที่อยากจะมานะคะ ก็มามาได้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นวันหยุดค่อนข้างคนจะเยอะนิดนึงนะคะอันนี้เราจุดแล้วนะคะ อันนี้มันได้สองเจ็ดห้านะคะ แต่สองกับเจ็ดเนี่ยรู้สึกว่าจะเด่นเนาะ เรามาดูกัน อันนี้มันเสียบเซียมซีนะคะ ได้เป็นหกสี่นะคะเพื่อนๆนะเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์กันนะคะ ตะไคร่ให้เจ็ดหกห้านะคะ เจ็ดหกห้าเนาะ เลขธูป เลขธูปของแม่ตะเคียนก็เป็นสองเจ็ดห้านะคะแล้วก็เซียมซีตะไคร่เจ็ดหนึ่ง เลขเซียมซีของแม่ตะเคียนก็เป็นหกสี่นะคะ ที่เด่นๆงวดนี้นะคะ ก็จะเป็นเจ็ดนะคะเพื่อนๆเจ็ดเนาะ มีเจ็ด แล้วก็มี มีห้านะคะ จะซื้อเป็นเจ็ดห้าเนาะเจ็ดห้า แต่ที่มันคำนวณนะคะเพื่อนๆที่มันคำนวณเนาะเลขเด่นนะคะ เลขเด่นที่มันคำนวณเนาะก็มีสองกับเจ็ดนะคะเนาะผิดถูกยังไงนะคะ มันก็ต้องขอโทษเพื่อนๆและ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะสำหรับคนไหนนะคะ ที่เข้ามามันก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับม่อนในการทำคลิปต่อต่อไปนะคะสำหรับคนไหนนะคะ ที่อยากร่วมทำบุญนะคะ ก็สามารถทำบุญกับทางวัดเปยฝนได้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ขอให้ทุกคนทุกท่านโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ